ผัดกะเพรา เห็ดมันปูสวีเดนค่ะ เป็นกะเพราหมูชิ้นนะคะทุกคน
รสชาติเข้มข้นขึ้นนะคะ น้ำตาลนิดหน่อย นี่สีสันก็จะประมาณนี้นะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน เมนูวันนี้ของเราเป็นเห็ดคันตาแรนหรือเห็ดมันปูจากสวีเดนนะคะ เมนูเด็ดวันนี้วันจะพา ผัดกะเพรา เห็ดมันปูสวีเดนค่ะ เป็นกะเพราหมูชิ้นนะคะทุกคน สภาพใบกะเพราเวลามาถึงสวีเดนแล้วก็เป็นแบบนี้ละค่ะ เดินทางมาไกลนะคะ เดี๋ยวเราไปชมเมนูเด็ดๆจากอาหารป่าที่เราเก็บเองหาเองกันเลยจ้า ผัดกะเพรา เห็ดมันปูฝรั่ง ใส่หน่อไม้ด้วยนะคะวันนี้ ใครที่ได้ชมคลิปต่อจากเมื่อวานคือวัน เอาหน่อไม้มาทำเมนูให้คุณสามีฝรั่งค่ะ เป็น แกงเผ็ดหมูใส่หน่อไม้นะคะ มันหน่อไม้เหลือค่ะ มันก็เลยเอามาต่อเป็นผัดกะเพราใส่หน่อไม้ด้วยเลยนะคะ เป็นเมนู มันฝรั่งสวีเดนค่ะ เก็บขายด้วยเก็บกินด้วยกันนะคะ ผัดหมูให้สุกก่อนจ้า ตอนที่ผัดหมูนะคะ วันจะใส่ผงปรุงรสด้วยค่ะ ให้มันมีรสชาติอยู่ที่เนื้อหมูนะคะ แต่วิธีนี้มันจะทำให้น้ำมัน ดำเร็วไหม้เร็วค่ะ นะคะ พอหมูเริ่มสุกเราใส่เห็ด กับหน่อไม้ฝรั่งเลยค่ะ เห็ดมันปูสวีเดนจ้าผัดกะเพราอร่อยที่สุดค่ะ สำหรับเมนูไทยนะคะ แล้วก็ ชอบใครชอบมันเนาะ ส่วนวันก็คือชอบผัดกะเพราค่ะ ถ้าเป็นเห็ดมันปู ของป่าจริงๆทุกคนมีกลิ่นสนติดมาด้วย วันล้างแล้วนะคะ แต่ว่ารีบค่ะทุกคน ไม่ได้นั่งปัดอีกรอบหนึ่งนะคะ ล้างเลย เสร็จแล้วก็ใส่พริกตามหลังค่ะ เมนูวันนี้วันจะห่อข้าวไปกินที่ทำงานนะคะ วันก็เลยหั่นพริกเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเพื่อนฝรั่ง เพื่อนฟิลิปปินส์ชอบชิมด้วยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยนะคะ ถ้าเป็นกะเพราวันชอบใส่ซีอิ๊วดำค่ะ นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ให้มันรสชาติกลมกล่อมนะคะ ทีนี้ก็ผัดต่อ เห็ดมันปูคือกินได้เลย ไม่ต้องสุกมาก ไม่ต้องใช้ความร้อนแบบควบคุมเหมือนเห็ดชนิดอื่นๆในสวีเดนนะคะ เห็ดบางชนิดต้องต้ม 15 นาทีขึ้นไป อย่างเห็ดขอนสน เห็ดผึ้งหวาน ขาลาย เห็ดบางชนิดค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเห็ดมันปูกับเห็ดผึ้งหวานนี่คือไม่ได้ควบคุมเรื่องความร้อนก็คือปลอดภัย 100% นะคะ เสร็จแล้ววันจะใส่กะเพราเลยค่ะ วันนี้เราเป็นกะเพราแช่แข็งนะคะทุกคน หลังจากที่ผัดกะเพรารอบแรกไปแล้วเราใช้ไม่หมดวันก็จะเก็บใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะ แบบนี้เลย น่ากินนะคะทุกคน เห็ดมันปูสวีเดนจ้า เสร็จแล้วค่ะ เมนูง่ายๆ 5 นาทีเสร็จนะคะ เมนูนี้ใส่กล่องไปกินที่ทำงานค่ะ ในเห็ดนะคะ แทบทุกชนิดเลย มันจะมีน้ำอยู่ในตัวของมัน โดยเฉพาะถ้าเราเอามาล้างแบบนี้นะคะ น้ำจะออกมาจากเห็ดเยอะเลยค่ะ ชิมรสนิดหน่อยนะคะ ขอเติมน้ำตาลกับผงปรุงรสค่ะ มันไม่กลมกล่อมทุกคน ครัวโป๊กเป๊กอีกแล้ว <laughs> มีพี่คนหนึ่งเป็นมาดามเมียฝรั่งเหมือนกันบอกว่าเหมือนพี่เลยดูคลิปน้องอยู่สามีบอกว่าทำครัวโป๊กปากเหมือนเธอเลย <laughs> เป็นคนไม่เรียบร้อยค่ะทุกคน แต่ว่าอาหารรสชาติอร่อยมากเด้อจะบอก เสร็จแล้วจ้า ได้ที่แล้วนะคะ เราไปใส่กล่องเป็นอาหารกล่องกันค่ะ ได้อาหารหนึ่งมื้อ อันนี้คือไม่ได้กินคนเดียวนะคะทุกคน ของฟรีจากป่าสวีเดนค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ รอรับชมเมนูเด็ดๆ จากเห็ดป่าสวีเดน ได้ที่ช่องทางนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวกล่องของเราค่ะ